ของโปรดหนูมาก็มัวแต่จะถ่ายอยู่นั่นแหละ หิวใช่ไหม
หิวร้องสองที หิวร้อง ใช่ โอเค เดี๋ยวจะให้ ร้องอีกทีนึง ฮะ ไม่ร้องเหรอ ไม่ร้อง ร้องอีกทีนึง นี่นะคะ จริงๆตั้งใจจะให้แมวตัวผู้กินเพื่อดูแลระบบฉี่นะคะ แต่แมวตัวเมียดันเสอะชอบนะคะ จ้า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 เออเออเออให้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 เอาให้มันเพิ่งมาส่งอะทำยังไงล่ะ ฮะ จ้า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  จ้า โอ้โอ้มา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 ให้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  นางจะโอ้โหชอบมาก มามา มานางจะไปกินฝั่งโน้นเออนางกินนางก็จะมากินฝั่งนี้ แวะแวะ แวะแวะรอลูก เออรู้แล้วว่าชอบ โอ้โห lifemate ต้องเป็นแบบ ต้องต้องให้หมวยแล้วล่ะหมวยหันมาจะกินไหม แล้วนางก็ไม่ชอบนะอย่าดราม่านะนางไม่ชอบนะแบบเอาใส่ถ้วยไม่ชอบใส่ถ้วยไม่กิน ต้องให้กินทีละนิดด้วยนะเพราะว่า นางกินเหลือค่ะ นางชอบกินทีละนิดแล้วก็ชอบกินบนแบบเนี่ยชอบทำตัวเป็นจรจัดนะคะ อืมดู นี่อาหารมันเม็ดเล็กๆไง คือ ไม่ได้ให้ยี่ห้อนี้ อย่างเดียวนะให้เพชรเฮเรียให้พามี่ให้ทุกอย่าง แต่เนี่ยคือตั้งใจจะซื้อมาดูแลเกี่ยวกับระบบฉี่กับก้อนขนให้ถังเงินแบบเสริมๆให้ถังกินระหว่างกลางวันอะไรเงี้ยไม่ให้ถังเบื่อ นางนี่เป็นผู้หญิงแต่ชอบพอไหมเอาอีกเปล่า เอาอีกร้องสองที ฮะ ร้อง แมว ไม่ร้องไม่ให้นะ เออเอาไหม เออดูเขาแสดงความแบบว่าเขาชอบเอาอีกไหม เอาอีกไหม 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 อ่ะอ่ะอ่ะ เมื่อกี้ให้กินอาหารเปียกไปแล้ว ให้กินทีละหน่อยป้องกันของเหลือเพราะว่าไม่มีวางบุฟเฟ่ไว้ให้เป็นยี่ห้ออื่นก็จะชอบยี่ห้อนี้ นะจ๊ะ เวอร์มาก